สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ บีเดินมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะของหลังบ้านเนาะ เดี๋ยวบีจะให้เพื่อนๆดูอะไรนะคะ บีก็ออกมาตากผ้าตรงนี้ทุกวัน แต่บีก็ยังไม่เห็นกล้วยนี้เลยค่ะ บีตากผ้าอยู่ตรงนี้บีก็ไม่ได้สังเกตเห็นเลยว่ามีกล้วยออกเนาะ อันนี้คือกล้วยเล็บมือนางนะคะ ตั้งแต่พ่อให้เอามาปลูก ตั้งแต่พ่อบีดยังไม่เสียนะคะ เขาก็โดนแบบขุดถอนไปตรงนู้นตรงนี้ตลอดนะคะ เขาก็ไม่เคยออก เขายังไม่เคยออก เครือให้บีดเห็นเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ นี่ คือบีดถอนออกไปตรงนู้นถอนออกไปย้ายเขาเรื่อยๆนะคะ บางทีเขาก็ตายไปเลยค่ะ แต่อยู่ๆ หลังจากที่กลับมาจากทำบุญก็เห็นเขาออกนะคะ แต่เครือไม่ได้ใหญ่นะคะ เครือสไตล์ของเล็บมือนางอะเนาะ อันนี้พ่อบอกให้ขุด ขุดให้เอามาปลูกนะคะ ตอนพ่อยังมีชีวิตอยู่แต่ว่า อันนี้พ่อบีก็เสียไปได้สามปีแล้วเนาะ แล้วบีจะให้ดู แล้วบีเดินมาตรงนี้ค่ะเมื่อกี้นี่ คุณผู้ชม ตรงนี้คือย่านางบีเนาะ บีก็เงยหน้าขึ้นไปบีก็ไปเห็นอีก อันนี้คือกล้วยน้ำว้านะคะ คุณผู้ชม กล้วยน้ำว้า เขาออกดอกตรงนี้ค่ะ <laughs> เพราะว่าอะไร ตอนบีดไปบีก็ยังเงยหน้าเงยตามองอยู่แถวนี้ แต่เขาไม่ออก คือเขาทำไมเขาออกดอกเขาออกเร็วมากเลย บีก็งงมาก เนี่ยบียังมาตัดใบตองกล้วยใบอะไรอยู่ตรงนี้ เอา เอาแบบ เอาที่เลื่อยนะคะ เอาบีจะมีที่เลื่อยของบีเนาะ เนี่ยบีนะคะ บีมีที่เลื่อยของบีแบบนี้ค่ะ เนี่ย เอาใบ ใบเหล็กเนาะ ทำนานแล้วเนาะ ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย เอา เลื่อยที่ใช้เลื่อยเหล็กนะคะ อันนี้บีบเลื่อยไม้ใหญ่จนมันคดหมดแล้ว ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย หลายปีแล้วนะ ก็เลื่อยเลื่อยอย่างเงี้ยค่ะ เลื่อยใบกล้วยนะคะ เลื่อยออก ตกแต่งอย่างนี้เนาะ อีกก็งงเหมือนกันว่า เออ ไปทำบุญกลับมา ไปทำบุญกลับมาทำไมเห็นดอกกล้วย อยู่สองดอกออก แล้วบีจะเล่าให้ฟังว่า ของเล็บมือนางอ่ะ เขาอยู่ในพื้นนะคะ เขาอยู่ในพื้นแบบนี้ อยู่ข้างต้นมะตูมบีดจำได้ไหมคะ ในต้นมะตูมที่บีดบีดปลูก เขาอยู่หน่อเขาออกเยอะมาก เนี่ย หน่อออกเยอะมากเลยคุณผู้ชม หน่อสวยๆทั้งนั้นลูกอ่ะ ลูกเขาออกเยอะ นี่ อันนี้ก็ลูกเขานะคะ คือหน่อสมบูรณ์ทั้งนั้นนะเพื่อนๆ อันนี้บีดตัดมะเขือพวงนะ บีดคันมือ บีดก็ใส่ถุงมือตัดจนขาดแล้ว เนี่ย แล้วบีจะบอกคุณผู้ชมว่าต้นนี้ค่ะ ต้นกล้วยเนี่ยปลูกในกระถางพลาสติกนะคะ ใครบอกกล้วยปลูกในกระถางพลาสติกแบบนี้ ขนาดเนี้ย มีลูกอยู่แต่แค่ต้นเดียวนะคะ ลูกเขา เขามีแค่สอง ลูกเขาอยู่แค่เนี่ย นี่คือลูกเขาที่แตกออกมาแทนแม่เขาที่จะ ออกลูกแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยบี เขาปลูกในกระถางเพื่อนๆเนี่ยบีจะถ่ายให้ดูชัดๆเลยนะ คนที่บอกว่าปลูกกล้วยในกระถางมันไม่ออกดอกหรอก ไม่มีทางบีบีลองแล้วเนี่ยเห็นไหม บีลองปลูกแล้ว นี่คือลูกเขา นี่ลงมาตรงนี้ค่ะ บีดให้ ย่านางพันเขาไว้ตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม บ้านที่อยู่แคบๆในกรุงเทพ ถ้าเราขยัน เราไม่ต้องการให้กล้วยต้นกล้วยนี้ลากหรือเง่าเขาออกไปที่อื่นใช่ไหมคะ เราปลูกใส่กระถางแบบนี้ เดี๋ยวบีจะเอาซื้อซื้อกระถางใหญ่ๆมากว่านี้ แต่ไม่ใช่กระถางพลาสติกนะคะ เป็นกระถางหินแบบนี้ บีจะ ใส่กระถางหินแบบนี้ เดี๋ยวบีจะปลูกให้ดู ว่าเขาจะออกลูกไหม เดี๋ยวบีจะเปลี่ยนกระถางนี้ใหม่ เอาลูกเขาออกมาใส่ใหม่ ถ้าเป็นไปได้นะ แต่ลูกเขาโตแล้วนะคะเพื่อนๆ อาจจะเอาลูกเขาเล็กๆก็ได้ มีลูกอีกไหมดูก่อน นี่ นี่เพื่อนๆขาเขามีลูกอีกเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวบีจะลองแซะแซะออกมาแล้วก็ปลูกใส่กระถาง แล้วก็เป็นกระถางที่แบบจะใบใหญ่กว่านี้ค่ะ ดูว่าเขาจะออกลูกอีกไหมเนาะ เนี่ย คือเราได้ใช้ใบเขาใช่ไหมคะ แล้วเราก็ได้กิน ลูกเขา <laughs> ค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ทักทายแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาถ่ายกล้วยให้ดูว่าปลูกในกระถางก็มีดอกนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ จุ๊บๆค่ะ